ข้อควรรู้และข้อควรระวังสำหรับผู้หญิงขับรถมีอะไรบ้าง มาดูกันครับ 1. ดูแลรักษารถให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอครับ 2. เตรียมเอกสารที่เกี่ยวกับรถยนต์และอุปกรณ์ช่วยเหลือในยามฉุกเฉินให้พร้อมไว้ในรถอยู่เสมอครับ 3. อย่าขับรถในสภาวะที่ไม่พร้อม ไม่ว่าจะด้วยความมึนเมา กินยาบางชนิดที่ทำให้ง่วง ยาเสพติด หรือการนอนไม่เพียงพอครับ 4. ตรวจสภาพอากาศก่อนออกเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นฝน ลม หมอก ต่างเป็นปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงและอันตรายในการขับขี่ และควรตรวจสอบเส้นทางก่อนการขับขี่ เพื่อช่วยกระชับระยะเวลาในการเดินทางครับ 5. ปรับเบาะที่นั่งให้อยู่ตำแหน่งสบาย ปรับกระจกต่างๆ ให้สามารถมองเห็นทุกอย่างได้ดีที่สุดครับ 6. คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่ใช้รถ เข็มขัดนิรภัยจะช่วยลดความรุนแรงเมื่อเกิดอุบัติเหตุได้ครับ 7. เคารพกฎจราจร และปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรอย่างเคร่งครัดครับ 8. ขับรถให้ช้าลง ความเร็วเป็นสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครับ ยิ่งความเร็วมากขึ้น เวลาในการหยุดรถก็มีน้อยลงไปด้วยครับ 9. หลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนในขณะขับรถ สายตาต้องมองไปที่ถนนตลอดเวลา และงดใช้โทรศัพท์ในขณะขับรถครับ 10. อย่าขับรถจี้คันหน้าเพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการชนท้าย และข้อควรระวังสำหรับผู้หญิงมีเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ครับ 1. ห้ามใส่รองเท้าส้นสูงขณะขับรถ หรือถอดรองเท้าไว้ในช่องคนขับ การใส่รองเท้าส้นสูงขับรถ รองเท้าที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้การเหยียบเบรกหรือคันเร่งติดขัด รองเท้าจะเลื่อนไปขัดที่ตัวเบรกทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ 2. ล็อกรถทุกครั้งเมื่อขึ้นรถ 3. อย่าจอดรถในที่เปลี่ยวหรือมุมอับสายตา 4. ติดตั้งกล้องติดรถยนต์ จะช่วยเป็นพยานหลักฐานสำคัญ หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นได้ครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors